ค่ะมาต่อกันที่นางเอกคนสวยของเราคนนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่า โอ้โห ช่วงนี้ฮอตมาก ๆ จริง ๆ กับน้องแอนน่ากลึคส์ค่ะ หลังจากที่ปิดกล้องบ้านนางรำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดนะคะ น้องก็ขอมาชิมลางงานภาพยนตร์ครั้งแรกค่ะ กับภาพยนตร์เรื่องกาฬวิฬาร์นะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยมีงานภาพยนตร์รอบกาล่านะคะ ก็มีสื่อมวลชนรวมถึงพี่ๆเพื่อนๆนะคะในวงการมาให้กำลังใจกันเพียบเลย เจ้าตัวบอกเลยค่ะว่า ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสุดๆนะคะ เรื่องนี้แอนนาบอกท้าทายมากๆนะ เพราะว่าน้องเนี่ยต้องไปสวม
ครับ
character ที่ไม่เคยแสดงมาก่อน และก็ไม่ลืมชวนทุกคนนะคะ ไปดูการพลิกบทบาทใหม่ของแอนนาด้วยค่ะ
ผลงานเรื่องใหม่ค่ะ นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ถ่ายทำแล้ว อยากให้ทุกคนมาดูค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่ามีความแบบความตื่นเต้น มีอาถรรพ์ที่ทุกคนจะต้องไปหาคำตอบค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมากันเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตอนที่เริ่มถ่ายทำก็คือแบบมีความกังวล เพราะว่าเราถ่ายละครกับหนัง การแสดงแบบว่าจะต่างกัน การเล่นใหญ่เล่นเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากๆ ยิ่งแบบกำลังจะเข้าฉายแล้วก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยจะเป็นยังไงนะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ เป็นอีกเรื่องที่ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเล่นกับ CG ใช่ค่ะ ต้องใช้จินตนาการเยอะมาก ยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะ ติดตามผลงานแอนนาด้วยนะคะ ทั้งละครหนังหรือซีรีส์อะไรก็ตามนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็ไปติดตามดูนะว่าระหว่างละครกับภาพยนตร์เนี่ยแอนน่าจะเล่นแล้วมันแตกต่างจะสนุกขนาดไหน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ